ประเด็นที่ได้รับมอบหมายให้นำเสนอวันนี้นะคะ ความเสี่ยงจะอยู่ในประเด็นความเสี่ยงเกี่ยวกับ ในส่วนของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับนะคะ ในในส่วนนี้ค่ะเรา การบริหารความเสี่ยงหรือการประเมินความเสี่ยงในในในรอบนี้นะคะ ที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นการประชุมแล้วก็พิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นในส่วนของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงระดับสำนักงานอธิการบดีค่ะ เรามองถึงในส่วนของยุทธศาสตร์เป็นหลักนะคะ เราจับในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการด้านธรรมาภิบาลตัวนี้เรามองไปส่วนในในส่วนของเรื่องกฎหมายกฎระเบียบนะคะ สำหรับประเภทความเสี่ยงค่ะ เราก็มองไปในส่วนของด้านกฎหมายระเบียบแล้วก็ข้อบังคับนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของคำอธิบายความเสี่ยงเนี่ยค่ะเราเรามองว่าในส่วนนี้ค่ะบุคลากรสำนักงานเนี่ยค่ะอาจจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับในการปฏิบัติงานค่ะ ส่งผลให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเสียหายหรือว่าเสียภาพลักษณ์ได้ค่ะสำหรับในส่วนของปัจจัยเสี่ยงค่ะที่เราได้มีการพูดคุยกันนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของบุคลากรโดยตรงอะค่ะว่าบุคลากรเนี่ยอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎหมายหรือว่า กฎระเบียบที่บุคลากรปฏิบัติงานอยู่ในในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ข้อสองก็จะเป็นในส่วนของเรามองในส่วนของ ข้อระเบียบข้อบังคับและข้อบังคับภายในของมหาวิทยาลัยเองอะค่ะที่ อาจจะยังไม่มีการปรับปรุงหรือว่ารีไว้ให้ทันสมัยต่อ สถานการณ์ภายนอกนะคะสำหรับในส่วนถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนของ ผลกระทบของความเสี่ยงอะค่ะตอนนี้เรามองไว้สาม สามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเรามองในภาพ มหาในภาพหน่วยงานก่อนนะคะว่าหน่วยงานเนี่ยอาจจะต้องถูกฟ้องร้องหรือว่าถูกดำเนินคดีนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นะคะ ส่วนผลกระทบความเสี่ยงข้อที่สองก็คือความเสียหายของเรื่องงบประมาณค่ะแล้วก็เรื่องภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยค่ะสำหรับผลกระทบข้อที่สามนะคะก็คือมองในส่วนของการบริหารงานของสำนักงานอธิการบดีเองอะค่ะอาจจะทำให้มีข้อจำกัดหรือว่ามีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับเป้าหมายของความเสี่ยงที่ที่สำนักงานยอมรับได้ค่ะก็คือเราเราอยากให้หน่วยงานก็คือหมายถึงว่าหน่วยงานภายในสำนักงานอธิการบดีอะค่ะหรือว่าบุคลากรของสำนักงานเนี่ยไม่ถูกฟ้องร้องหรือว่า มีการถูกดำเนินการทางวินัยนะคะสำหรับข้อมูลที่แสดงถึงสาเหตุของของความเสี่ยงตัวนี้ค่ะมันเป็นข้อสังเกตแล้วก็ข้อเสนอแนะของหน่วยงานตรวจสอบภายในของมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของสำนักงานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ สำหรับโอกาสที่ จะเกิด ก็จะเป็นในส่วนของเรามองเป็นในเกณฑ์ทั่วไปนะคะผลกระทบเนี่ยจะเป็นในส่วนของด้านกฎหมายค่ะ สำหรับวิธีการที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะคะเรามีการเหมือนวางแผนที่จะ จัดโครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ หรือว่าให้ ให้สร้างความตระหนักของบุคลากรนะคะเกี่ยวกับกฎหมายข้อบังคับในส่วนงานที่บุคลากรปฏิบัติงานอยู่เองหรือในส่วนของกฎหมาย ส่วนกลางที่บุคลากรจะต้องรับทราบแล้วก็ถือปฏิบัติโดยทั่วกันนะคะเราก็เลยมีการประเมินความเสี่ยงหลังการควบคุมอะค่ะเป็น หนึ่งแล้วก็หนึ่งก็คือเป็นความเสี่ยงที่ต่ำมากค่ะ ของสำนักงานอธิการบดีมี เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการนำเสนอภาพให้เห็นว่าการ non comply ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เกิดขึ้นทุกหน่วยงาน ประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ครับ ถ้าเรามาลองดูนิยามความเสี่ยงมันมีอยู่สาม key key message นะครับ อันแรกก็คือว่าหนึ่งความเสี่ยงต้องเป็นประเด็นที่ มีความไม่แน่นอน อันที่สองคือความไม่แน่นอนนั้นต้องสำคัญต่อ อันที่สามคือวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย แน่นอนเรื่องนี้คือชื่อเสียงของมหาลัย นะครับเพราะความเสี่ยงอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องสำคัญและมีความไม่แน่นอนกระทบต่อมหาลัยเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อความเสี่ยงที่ถูกต้อง ประเด็นของการนำเสนอครั้งนี้ ชื่อของความเสี่ยงค่อนข้างใหญ่ นะครับการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับเนี่ยปกติแล้ว ใครทำงานตำแหน่งไหนก็ต้องทำตามข้อบังคับตาม ระเบียบตามประกาศตามหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นจากปัจจัยที่เกิดจากตัวเรื่องใหม่ๆนะครับปัจจัยใหม่ๆคงไม่ใช่แค่บุคลากรขาดความรู้นะครับข้อที่สองก็สำคัญ ระเบียบข้อบังคับภายใน อาจไม่มีการปรับปรุงตรงไม่มีการปรับปรุงเนี่ยก็อาจยังไม่สำคัญเท่ากับที่มีการปรับปรุงใหม่ที่มันมีกฎหมายภายนอกเข้ามาแล้วกระทบต่อการทำงานไอ้อันเนี้ยยังไม่เห็น ปัจจัยเสี่ยงสำคัญมันคือเรื่องกฎหมายใหม่ข้อกำหนดใหม่ต่างหากนะที่จะเป็นความเสี่ยงในปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์คือแต่ละปีในความเสี่ยงมันจะเปลี่ยนรูปไปว่ามันคือไม่ comply เรื่องอะไรครับแต่ไม่ใช่บอกว่าไม่ comply ทุกเรื่องในมหาลัยซึ่งซึ่งไม่ควรเป็นเช่นนั้น เพราะว่ามันหมายความว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องทำงานและต้องรู้ระเบียบอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าเป็นปัญหาละของมหาลัยของเราแต่ความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นเฉพาะมันมีกฎหมายใหม่เข้ามาเช่นมี พี ดี พี เอ เข้ามาแล้วเริ่มบังคับใช้ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องโฟกัสไปเลยไม่ใช่ว่าเขียนเขียนทุกเรื่องทำทุกอย่างไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เรื่องความเสี่ยงเราเลยบอกว่าเออเราไม่เกิดหรอกหนึ่งคูณหนึ่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เงี้ยเรื่องเดิมมันไม่ควรจะเกิดอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องงานประจำมันไม่ใช่เรื่องความเสี่ยงอันนี้ไม่อยู่อันนี้อยู่ในการควบคุมภายใน นะครับแล้วก็ตรวจสอบภายในเขาก็ ก็ชี้พอยต์อยู่แล้วครับว่าการควบคุมภายในของเรายังมีจุดตรงนี้นะไปปิดปิดจุดอ่อนก็จบเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรก็ไปดำเนินการตามสิ่งที่ควบคุมตรวจสอบเขาบอกไปก็จบแล้วแต่ความเสี่ยงของเราต้องมองใหญ่กว่านั้นความเสี่ยงของเราจะมองเรื่องเกี่ยวกับการไม่ comply กับกฎหมายใหม่มีอะไรบ้างก็ต้อง list ออกมาเช่นปีนี้อาจจะกังวลใจเรื่อง พี ดี พี เอ ที่เริ่มบังคับใช้แล้วปีก่อนหน้านี้เราไม่กังวลใจเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เห็นมีใครเกิดเคสถูกฟ้องเลยแต่ปีนี้เกิดฟ้องหลายเคสแล้วครับผมก็เป็นกรรมการตรวจสอบของของของ สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลรู้ว่าปีนี้คงจะมีเคสเข้ามาเยอะมากๆเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคเอกชนโดนไปแล้วโดนโดนปรับไปเจ็ดล้านเก้าล้านไปแล้วเรียบร้อยแล้วเริ่มมีเคสนำร่องแล้วปีนี้ก็คงหนักแล้วก็แฮกเกอร์เขาก็รู้ว่าเป็นช่องทางสำหรับการแฮกแล้วก็ขู่กรรโชกทรัพย์ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคงต้องระมัดระวังและต้องประสานงานกับกับตัว ไอ ที เอช อาร์ ทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นงาน มันไม่ใช่งานกฎหมายนะเป็นงานของการปฏิบัติตามซึ่งมันเกี่ยวข้องกับหลายทุกคนในองค์กร ซึ่งอาจจะมีเรื่องธรรมาภิบาลเช่น conflict of interest นะครับการทุจริต corruption พวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ไปควบคุมเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ามันมีปัจจัยไหนบ้างไหมที่เรากังวลใจอยู่ถ้าไม่มีกังวลใจควบคุมภายในเอาอยู่แล้วก็ก็ไม่ดึงไม่ต้องดึงมาเป็นความเสี่ยงนะครับเรื่องไหนที่มันมันยังควบคุมไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องดึงมาเป็นความเสี่ยงนะครับเช่นเรื่องกฎหมายข้อกำหนดใหม่ๆเราไม่ comply อันนี้ผมคิดว่าถ้าโฟกัสชื่อเหล่านี้ไปเราก็ทำแค่เรื่องพวกนี้ไอ้เรื่องเดิมๆไม่ต้องเขียนไปว่าเราจะต้องไปอบรมความรู้ทุกเรื่องไม่ต้องแล้วครับเอาความรู้เรื่องใหม่ๆเช่นมีการปรับเกณฑ์ตรงนี้ใหม่ๆอ่าเรื่องเกณฑ์นี้ต้องรู้มีการมีกฎหมายอันนี้เข้ามาแล้วก็มีบทลงโทษที่ที่เริ่มเอามาปรับใช้แล้วนะอ่าเริ่มต้องไปเรียนรู้เฉพาะเรื่องนั้นส่วนเรื่องพัสดุพัสดุมันก็เกิดมันก็รู้อยู่แล้วครับอันนี้ก็ต้องทำตาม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 งานประจำอยู่แล้วไม่ใช่งานความเสี่ยงเลย เพราะมันกฎหมายเดิมมีตั้งแต่ปีหกสองแล้วใครทำหน้าที่นี้ก็รู้ว่าต้องทำหน้าที่อะไรอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องความเสี่ยงอะไรเลยยกเว้นนะครับถ้าผอ.ที่กำกับดูแลแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การกลั่นกรองเรื่องเรื่องนี้ เกษียณอายุไปความเสี่ยงเกิดขึ้นทันที นะครับว่าเราจะหาคนเก่งๆมาทดแทนได้ยังไงไม่งั้นจะเสี่ยงเลย การถูกฟ้องร้องจะมีความเสี่ยง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผอ.ก็ยังเป็นคนเดิมระบบก็ยังเป็นแบบเดิม e-auction กับแบบเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยไม่เสี่ยงครับมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะช้าหน่อยอาจจะซื้อของช้าหน่อยซื้อของกรรมการตรวจรับช้านู่นนี่นั่นเอ่อ เอ่อของของของ คุณภาพก็อาจจะ เอ่อ ต้องตีกลับไปบ้างเพราะว่ามันมันนู่นนี่นั่นมันก็เป็นปัญหางานรูทีนของมันเองไม่ได้เสี่ยงอะไร นะครับเสี่ยงต้องกระทบหนักๆซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นคนเก่งคนที่เขาวินิจฉัยเก่งๆออกไปอันนี้เสี่ยง ระบบระเบียบขั้นตอนมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เสี่ยงแล้วค่อยไปบอกว่าปัจจัยเสี่ยงเนี้ยมันมีการปรับเกณฑ์ตรงเนี้ยมีกฎหมายนี้เข้ามามีนู่นนี่นั่นมาแล้วบริหารความเสี่ยงเฉพาะจุดนั้นนะครับนั่นเขาเรียกว่าการบริหารความเสี่ยงของการไม่ comply กับกฎเกณฑ์ใหม่ๆประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านวิทยากรมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ